นะฮะที่ เราสร้าง ความเปลี่ยนแปลงให้กรุงเทพนะครับก็ต้องขอบคุณทางสยามพิวัตรที่มาร่วมกับโครงการปลูกต้นไม้1 ล้านต้นนะครับ วันนี้สยามพิวัตรก็มาละเอียดเลยฮะคือมา 1,000 ต้น แต่ไม่ใช่มากระดาษนะมาเป็นต้นๆเลยนะครับก็มีพี่อธิบายดีกว่าจะได้ว่าเป็นครับผู้บริหารสยามพิวัตร
สวัสดีค่ะก็มีต้นประดู่ ชื่อนาราธิปปกตินะคะเป็นCOO ของบริษัทสยามพิวัฒน์นะคะ วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนในการส่งมอบต้นไม้ทั้งหมด 1,000 ต้นนะคะ ซึ่งประกอบด้วยต้นประดู่ 400 ต้นนะคะ แล้วก็ต้น หางนกยูงไทยนะคะ 300 ต้น แล้วก็อีกส่วนนึงก็คือเป็นเรื่องของต้นทองอุไร 300 ต้น ซึ่งจะเห็นว่าตลอดถนนของอังรีดูนังในอนาคตที่เรามาจะเป็นสีส้มของ ต้น หางนกยูงของฝรั่งแล้วก็ มีต้นของทองอุไรก็จะเป็นสีส้มกับสีเหลืองซึ่งจะทำให้ถนนเส้นนี้เนี่ยสวยงามมากขึ้นใช่ค่ะ
ออกปีเดือนไหนเนี่ย
จริงๆทองอุไรนี่ออกทั้งปีนะคะหางนกยูงก็ออกทั้งปีหนักๆเยอะๆหน่อยก็ประมาณเดือนเมษาพฤษภาค่ะ ซึ่งต้นไม้ที่เราเลือกก็เป็นต้นไม้ที่ได้รับคำแนะนำจากสำนักงานเขตปทุมวันนะคะ ก็จะช่วยว่าต้นไม้อะไรบ้างที่มันไม่เป็นภาระต่อไปในอนาคตจนเกินไป เช่นใบร่วงเยอะก็ทำให้ต้องมานั่งเก็บกวาดกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้นไม้พวกนี้สามารถดูแลตัวเองได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับก็ขอบพระคุณนะครับขอบคุณท่านผอเขตด้วยแล้วผมว่าคือการปลูกต้นไม้ไม่ใช่ว่าเราปลูกแบบตามใจฉันนะเราปลูกเป็นยุทธศาสตร์เหมือนกันเช่นมีการเลือกต้นไม้อย่างต้นเนี้ยก็จะมีต้นหางนกยูงสี ออกสีส้มนะถนนเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่สวยงามมีทองลายแซมเป็นสีเหลือง นะครับแล้วก็มีต้นประดู่ แล้วที่เราเพิ่ม400ได้อะไร ก็มีประดู่เสริมเข้าไปก็ให้ร่มเงาก็ช่วยเรื่องPM 2.5ในการกรองฝุ่นด้วย ก็ผมว่าเป็นเรื่องที่ทำได้จริงนะตอนนี้ท่านพรหมครับผมกี่คนแล้วจองมา
ครับตอนนี้จองมา1.6 ล้านกว่าแล้วครับแต่ที่ปลูก
1,600,000
1,600,000ครับ
เดี๋ยวนี้1.6 ล้านต้น
ครับ1,600,000 ครับ
1,600,000 นะครับ
แต่ที่ปลูกจริงก็ประมาณ40,000ปลายๆครับเกือบ50,000แล้วครับแต่วันนี้ก็คือจะได้ลงบันทึกเลยครับว่ามีการจองมาแล้วแล้วก็ได้ปลูกจริงครับพันต้น
กล้องกลางนะครับกล้องกลางก่อนนะครับ ครับครับ1 2ครับ ครับ1 2 3ครับ
มากเลย พนักงานไม่เกิน
ประมาณปีกว่าๆค่ะ
โอเคนะครับ ครับ1 2 3นะครับ เดี๋ยวกดไลค์นะครับ1 2 3เย่ครับ โอเคไหมครับเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม
ได้ครับผมผ่านบ่อย ให้ตำรวจช่วยดูแล นิ้วขาด
โอเค เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวรดน้ำเดี๋ยวขอมองกล้องด้วยนะครับ โอเคขออนุญาตพร้อมครับ1 2 3ครับมองกล้องครับ ขอบคุณครับ
โอเคสวยๆนะโตๆนะ ดีครับ
เกาะกลางเลยนะคะเรามีปักต้นไม้ไว้ให้เป็น
โอ้เยี่ยมเลยจ้ะเยี่ยมมาก ระวังนะ
มือถือมือถือครับผม
เดิม ผมพี่เอาเท่าไหร่ ครับไม่ได้ไหน จริงเหรอไม่เห็น